คุณแม่มางานวันเด็ก มาดูสโนว์
เชิญนะคะนักเรียน
ทำกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
ทั้งนักเรียนโรงเรียนอนุบาลและประถมนะคะ
วันนี้เป็นวันที่
ทั้งนักเรียนอนุบาลและนักเรียนประถมนะคะ
9 เดือนมกราคม 2569
ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะ
ผู้ปกครองก็มาเยอะแยะเลย
มารวมกันที่หอประชุมณเวลานี้ด้วยนะคะ
เด็กๆก็อยู่ในหอประชุม
นักเรียนที่มีขนมนะคะ
เด็กๆก็อยู่ในหอประชุมนู่นแต่งชุดเป็นคาวบอย
นักเรียนที่มีขนมให้นักเรียนนะคะเอาขนมไปลงทะเบียนนะคะกับคุณครูอยู่ที่หน้าหอประชุมเลยนะคะ
แล้วก็แต่งชุดเป็น แย้มเป็น นู่นนี่นั่นเนาะ
นักเรียนที่เพิ่งลงจากรถตู้แล้วมีขนมนะคะ
กำลังจะ
ให้หนูเดินไปที่หน้าหอประชุม
เตรียมขึ้นเวที
ไปลงทะเบียนกับคุณครูนะคะ แจ้งชื่อชั้นนะคะ ของตนเอง แล้วให้นักเรียนมารวมที่หอประชุมค่ะ
สโนว์อยู่ไหนเนาะ
สำหรับท่านผู้ปกครองคนใดนะคะ ที่ต้องการที่จะถ่ายภาพนะคะ โรงเรียนของเรามีซุ้มวันเด็กแห่งชาตินะคะ หน้าห้องธุรการนะคะเชิญได้เลยนะคะ
แม่หนาว เห็นบ่ซื้อมาน่ะใส่แล้วอุ่นเด้ตัวนี้อุ่นบ่อุ่นใส่ตัวนี้อุ่นเด้นี่
กำหนดการของวันนี้นะคะก็จะเป็นการ
หนาวแห้ง
แสดงของนักเรียนนะคะเราจะร่วมกันนะคะ
หนาวจน ควันออกปาก
ยืนตรงเคารพธงชาตินะคะในเวลา 8:30 น.นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีประธานนะคะมากล่าวรายงานนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวเปิดกิจกรรม
อะไรนะ ไปไหนลูกไปไหน
นะคะ และจะมีนะคะการแสดงเปิดนะคะของ
ค่ะ สโนว์ ค่ะ
นักเรียนนะคะชื่อรักนิรันดร์แด่พระพัน
ตอนนี้เราก็แอบสโนว์มานะคะ มาซื้อกาแฟ บอกแม่ว่า แม่เดี๋ยวไปซื้อกาแฟก่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้ว อยู่ที่อเมซอนนะคะทุกคน ตอนนี้รอคิว คิวที่ 28 แล้วก็จะซื้อไส้กรอกไปให้สโนว์ด้วยนะคะ นี่ เพราะว่าสโนว์สั่งว่าซื้อไส้กรอกไปให้นางด้วย เดี๋ยวจะซื้อไส้กรอกไปให้นะคะทุกคน ให้นางกินตอนเช้า เป็นตาฟางๆจังเลย รอนะคะ รอแป๊บหนึ่ง แล้วสู้ๆนะลูก ไป ไปเป็นยืนกับเพื่อน สโนว์เตรียมตัวจะขึ้นเวทีแล้วค่ะ
การแสดงชุดต่อไปนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นระดับชั้นประถม
เต้นดีๆนะคะ เต้นดีๆนะ เต้นแรงๆเลยนะลูก เอาแรงๆเลย
เด็กๆอยากกินขนมหรือยังคะ
อุ๊ยหนาว
เด็กๆอยากกินขนมหรือยังคะ ทีแรกว่าจะให้นักเรียนไปซื้ออาหาร แต่ข้างหลังมีนักเรียนที่เล่นกัน ก็เลยเปลี่ยนใจเปลี่ยน
ไปแล้ว
มาหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง
จะขึ้นแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงครูเมย์อีกแล้ว
เต้น
ปรบมือหนึ่งครั้ง
เต้นแรงๆเลยนะลูก
อ่ะ ให้นับตัวเลขด้วย ถ้าครูเมย์บอกว่าหนึ่งครั้ง นักเรียนปรบมือแล้วก็บอกว่าหนึ่ง เอาใหม่นะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้ย ใกล้จะชื่นใจแล้วค่ะ แต่ยังไม่ชื่นใจเลย ปรบมือหนึ่งครั้ง ว้าว เสียงดังขึ้น น่ารักมาก สองครั้ง
สโนว์จะขึ้นแล้ว
ครูมองเห็นมีคนไม่ได้
P26 ครับ
ตอนนี้สโนว์ขึ้นเวทีแล้วนะคะ
เราดูมาชมกันครับการแสดงชุดนี้นะครับทำการฝึกซ้อมโดยครูเกียร์มาศนะครับสุทธิสารครับ
ซ้อมข้ามปีเลยนะคะเด็กเยี่ยมขวัญ ผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ร้อนนะคะที่นั่งตากแดดนะคะสามารถยกเก้าอี้เข้ามาในหอประชุมได้เลยนะคะหรือมานั่งบริเวณหอประชุมได้เลยนะคะข้างหลังก็มีพื้นที่ว่างค่ะข้างๆก็มีนะคะ
สามารถเลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยนะครับตรงไหนโล่งตรงไหนนะก็สบายสามารถนะครับขยับ กลับมานั่งข้างในได้เลยครับนะครับ
ผู้ปกครองท่านใดที่ยืนนะคะถ้าปวดขาสามารถเอาเก้าอี้มานั่งข้างในหอประชุมได้เลยนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่ได้ยินเสียงครูเมย์ปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่ได้ยินเสียงค่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ถ้าปรบมือต้องมีคำว่าอะไรด้วยคะ แสดงว่าไม่ได้ยินเสียงเนาะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับการแสดงของน้องป.2/2 เลยค่ะ
ป.1/2 ครับบริเวณ P20
ต่อไปลุกขึ้นเต้นเลย
วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดี
อากาศมันหนาวครับขยับหน่อย
มาออกกำลังกายกันค่ะ
กว่า เอา ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายดียังไงมันจะช่วยลดระวังทั้งเจ็บ
ยืนแล้วค่ะยืนเต้นได้เลย
เบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี
ขอแรงโยกหน่อยครับขอแรงโยกหน่อย อากาศมันเย็นครับ ขยับร่างกายของตัวเองครับ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมาก่อนเร็ว
ยืดแขนออกมาครับท่าโบกนะ
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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  โบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก T26
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่ดีครับจากป.1/2 นะครับ P26 ครับจากการฝึกซ้อมโรงเรียนกุญจรา
คุณครูปล่อยให้เด็กๆมารับ
คุณคะ
ของโรงทาน
มีพี่ป .5 คุยกันอยู่
เดี๋ยวสโนว์ก็มารอรับ
คุณคะ ป.คะ เอามือก่อนลงค่ะ เรามาสร้างข้อตกลงกันก่อน คุณครูจะปล่อยให้นักเรียนออกไปเอาอาหาร
กิจกรรมใกล้จะเสร็จแล้ว
แต่ พยายามอย่าวิ่งเดี๋ยวมันจะโดนน้องอนุบาลหล่น
สโนว์อยู่นู่นมั้งสโนว์มาหรือยังเนาะ
เดินไปเอาทันทีไม่ต้องไปแย่งน้อง
สงสัยสโนว์ยังไม่มาปล่อยแต่อนุบาล
ถ้าน้องเอาก่อนให้ปล่อยให้น้องก่อนนะคะ
ปล่อยแต่อนุบาลมารับ ของโรงทาน
แล้วเราค่อยเอาตามน้อง
ก่อน
น้องยังเป็นอนุบาลอยู่
ประถมยังอยู่ที่หอประชุมอยู่
ปีเมื่อกี้ มีนักเรียนประถมวิ่งไปชนน้องแล้วก็ไม่ได้ผลคะแนน หวังว่าปีนี้นักเรียนจะไม่วิ่งนะคะ ขนมได้ทุกคนเดี๋ยวให้น้องก่อน ไปรับอาหารเสร็จ นั่งทานได้ที่หอประชุม มองเห็นถังขยะไหมคะ
ที่โรงเรียนนี้กิจกรรม
ถังขยะ ทั่วโรงเรียน
ไม่ค่อยคึกคื้นเหมือนที่โรงเรียนบ้านแบงนะ
กินเสร็จกรุณาเอาไปทิ้งที่ถังขยะ
โรงเรียนบ้านแบงนี่กิจกรรมคึกคื้นมากแล้วก็ผู้ปกครองมาเยอะ
ปีเมื่อกี้ครูเมย์เจอนักเรียนนอนกินแล้วไม่รู้จะกิน
แล้วก็ของก็ขายเยอะ
กินเป็นห้องของตัวเองกินเป็นกลุ่มได้
มีของขายแล้วก็มีโรงทานเยอะ
นั่งกินตามอัธยา ใส่ได้
ที่โรงเรียนในเมือง
แต่ขออย่างเดียวกินเสร็จต้องอะไรคะ
โพนพิสัย
ไม่ได้ยินค่ะกินเสร็จต้องอะไรคะ
มัน กิจกรรม ก็ไม่ค่อยจะเยอะ มีการเต้นเฉยๆ
ขยะ และหลังจากนั้นเราจะมาทำการแสดงของป
แล้วก็ มีโรงทานไม่กี่โรงเนาะหนึ่งสองสาม
.4 ต่อนะคะ อ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย
หก มีประมาณ6โรงทานนะคะ
ทั้งหมด ยืน เอาใหม่ยังไม่พร้อมทั้งหมดนั่ง
ยังไม่พร้อมกันครูยังไม่ปล่อย
ถ้าครูมีเห็นใครวิ่งครูมีจะเรียกให้กลับมาหอประชุมใหม่ป.ต้นให้ออกฝั่งข้างหน้าป.ปลายเดี๋ยวขอรบกวนผู้ปกครองนะคะป.ปลายจะให้ออกฝั่งนี้เอาใหม่อีกรอบป.ต้นออกฝั่งไหนคะ
โอ้ปล่อยมาแล้วบาทนี้
ทางโรงเรียนนักเรียนนะครับ
<laughs> ปล่อยมาแล้วลืมย่างย่างย่างแล้ว <laughs> ท่านบ่นอบาทนี้
สนใจร้องเพลงครับ ตอนนี้เรามีรางวัลให้กับ เด็กเก่งเด็กดี มีรางวัลให้ครับ ใครที่สนใจจะร้องเพลง
ปล่อยมาแล้ว
สตริงสากลลูกทุ่งหมอลำร้องได้หมดครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสามารถลงทะเบียนได้กับครูมาศ
สโนว์อยู่ทางไหน
เราจะแจ้งคุณครูว่า ร้องเพลงอะไร เราจะให้ร้องเพลงเลยครับ
คุณครูว่าจะร้องต่อนะคะได้ไหมคะ
ไม่มีใครร้องนะครับคุณครูร้อง
ไม่มีใครร้องคุณครูมาจะเป็นคนร้องได้ไหมคะคุณครูบอย ได้
โรงทานขายดีมาก <laughs> สโนว์บอกสโนว์มาเอาน้ำสโนว์บอกมาเอาน้ำอยู่ไหนนะสโนว์ อ๋อนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นสโนว์เข้าแถวเอานะลูกนะ <laughs> นู่นสโนว์อยู่นู่น หนูเอานี้ไหม
ขออนุญาตตั้งเพลงนะครับให้ร้องเพลงครับนักกีฬาโอเค พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ถือว่า ไม่รู้ของ
อะไรลูก ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะคะ
นั่นไงสโนว์ หนูเอาไหมเนี่ย เราต่อแถวตรงนั้นแหละลูกสโนว์ต่อแถวตรงนั้นแหละลูกต่อแถวเอานะคะ ต่อแถวเอาลูกค่ะต่อแถวต่อแถวค่ะ ค่ะ ต่อแถวเลยลูก หนูขอบคุณค่ะด้วยนะหนูต่อแถวแล้วหนูขอบคุณค่ะด้วยนะ ขอบคุณค่ะด้วยนะ อ่ะยกมือขอบคุณด้วยนะลูก ขอบคุณค่ะ ไป เอาไป หนูไม่เอาไปให้แม่จ๋า เอา ได้อะไรได้อะไรลูก ฮะ อะไรเนี่ย อะไรคะ เหรอ เอาใส่ถุง เอาใส่นี่ไว้ ถ้ายังไม่กินใส่ถุงกับแม่จ๋า อะไรอะโกโก้เหรอ โกโก้เหรอ ให้แม่จ๋าเปิดให้ มาเอากับแม่จ๋า มาเอากับแม่เปิด น่ะเอาหลอดอันนั้นน่ะ หลอดอันนั้นดูดก็ได้ ไม่ อันนั้นหลอดไอ้สีขาวๆหนู เออ นั่นแหละ อันนั้นก็ได้ อร่อยไหม ไหนไอติมอยู่ไหนไอติมอ่ะ ไปอีกแล้ว น้องไอติมไม่ไปเอาของนะลูก นักเรียนเต็มเลย เอาละอะไรนะ เอาน้ำเป๊ปซี่ เออ
ลิ้นจี่
อ๋อ น้ำลิ้นจี่ แซ่บบอ บ่แซ่บ <laughs> บ่แซ่บคือดูดเอา ดูดเอา <laughs> อร่อยไหม อร่อย ขุนยกแล้วบาดนี้ ยกแล้ว แม่จ๋าก็หนาวหนาวปานอยู่ขั้วโลกเหนือ ฮะ แซ่บบ่
กระเป๋าไอติมหาย
กระเป๋าไอติมหาย มันหายที่ไหน
ไม่รู้
โอ้ยตายลูกกู
นั่น
แซ่บ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปเล่นก่อน
โอเค ไป งั้นก็ปิดฝาไว้